สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Roblox Map King Legacy กันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเปลี่ยนภาษาในเกมใน map King Legacy นะครับผมหรือ King P ที่ทุกคนรู้จักนะครับ นะครับผม ก็ เปลี่ยนภาษาในมือถือยังไงนะครับผมก็ให้ทุกคนคลิกที่ตั้งค่าครับ นี่ มันจะมีคำว่า language ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนคลิกที่ US ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บภาษามันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวล 1155 นะครับผมเพิ่งเล่นแบบนี้ได้ 2 วันเองนะครับผม ก็ ติดใจแบบนี้ผมก็แบบฟาร์มนั่งฟาร์มในคอมบ้างในโทรศัพท์บ้างนะครับผมสลับกันไปนะครับผมโอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ